ครับสวัสดีครับผมพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมก็ พาพี่ๆน้าๆทุกคนมาตกปลาที่ จังหวัดอ่างทองครับ แพ ชื่อเจ้าของแพแพ เนี่ยเป็นน้าเลียบนะครับผมแต่ชื่อแพเขาน่าจะชื่อน้องเบสนะครับผม วันนี้ก็เพิ่งมาถึงนะครับผมก็มากับคุณนายสายแบกสองคนเหมือนเดิมครับนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่คุณนายสายแบกครับวันนี้แบกของมาเหมือนเดิมครับมอไซค์เหมือนเดิม
ใช่ค่ะวันนี้ก็แบกของมาเหมือนเดิม ส่วนวันนี้ก็เอ่อที่รู้มาว่าเรื่องปลานะคะ
โอเค
ก็ เขาว่ากลางวันอ่ะมันไม่กินจะกินกลางคืน เราก็มาลุ้นกันดีกว่านะคะ ว่า มันจะกินหรือเปล่า เราจะได้ตัวหรือเปล่าเอางี้ดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปจะไปรีวิวเกี่ยวกับสถานที่นะคะ เพราะว่าที่นี่คือได้ข่าวมาว่ามันเป็นเป็นแพใหม่ด้วย แล้วเราก็จองล่วงหน้าหนึ่งเดือนกว่าจะได้มาที่นี่นะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ครับเราก็มาดูนะครับว่าแพนาเลียบมีอะไรให้บ้างครับผมมาเลยครับผม นี่ครับนี่ก็เป็น อ่างล้างถ้วยล้างชามนะครับ มีครบหมดครับนี่ ถ้วยหม้อเขียงครกโอเคครับนี่ก็เป็นนี่ครับนี่ กระทะ มีดเขียงมีให้ครบหมดครับพัดลมมีให้สองตัวนะครับผมเราก็มาดูห้องนอนครับ นี่ครับห้องนอนก็ เป็นห้องนอนอย่างนี้ครับห้องกว้างเลยครับผม มีไฟฟ้าครบครับ เอามาดู ข้างหน้าแพครับนี่ครับลานตี ลานตีกว้างมากเลยครับผมดูดิครับท่านผู้ชม ตีได้หมดเลยครับเนี่ย แพบรรยากาศดีครับผม มาดูห้องน้ำครับ นี่ครับห้องน้ำ ห้องน้ำก็นี่ครับ สะอาดสวยครับผมพร้อมให้บริการเลยครับผม ก็ ประมาณนี้เลยนะครับแพนาเลียบ แพน้องเบสแล้วครับผมวันนี้เราก็มาลุ้นกันครับ แพนี้เป็นแพเปิดใหม่ด้วยนะครับผมเขาจะเหมือนจะมีว่าสองแพนะครับแพหนึ่งจะเป็นแพสีฟ้าอีกแพหนึ่งก็เป็นแพสีชมพูครับผมวันนี้ก็จองแพสีชมพูครับ กำลังจะเตรียมอุปกรณ์กันครับผม ไปลุ้นกันครับคืนนี้เราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยครับผมไป ครับนานะตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับผมเตรียมเหยื่อเตรียมอะไรเสร็จหมดแล้วครับผม วันนี้ก็ช้าหน่อยนะครับผมแต่ก็ถือว่าเรามาพักผ่อนครับได้ตัวก็เป็นกำไรของเราวันนี้ ก็ ตกปลาพักผ่อนเป็นชีวิตจิตใจครับสบายสบายถือว่าเรามาพักผ่อนด้วยนะครับผม ไปครับลงเหยื่อชุดแรกครับนี่เตรียมเหยื่ออุปกรณ์แล้วไปเลยครับพร้อม ครับพี่ๆนานาตอนนี้เราก็ลงเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมดสิบคันเหมือนเดิมครับวันนี้ ผมก็ร้อยมาลัยลงไปแค่สองคันครับลูกกุ้งลงไปสามคันแล้วก็หน้าดินลงไปทั้งหมด ห้าคันครับผมวันนี้ ก็มาลุ้นกันครับคืนนี้ว่าเราจะได้แต้มหรือได้ตัวหรือเปล่าไปลุ้นกันเลยครับผมสุดยอด มาแล้วครับแต้มแรกของเรานี้ จะเก็บเบ็ดมาหลบผักตบนะครับผมนี่ นี่ครับสวยๆเลยครับผมแต้มแรกครับหมานอยู่ครับวันนี้เก็บใส่กระชังไว้ก่อนครับแต้มแรกถือว่าหมานครับเป็นปลาหมานเป็นปลาหมาน เก็บเบ็ดหลบผักตบนะครับผมไม่ได้นั่นวันนี้เพิ่งตีลงเบ็ดลงไปแต่ผักตบมาครับโอเคครับสุดยอด
ค่ะสำหรับ วันนี้เมนูของเราก็ ง่ายๆ แต่ว่าทำครั้งแรกนะคะไม่รู้ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงเขาเรียกว่าหมูสับผัดหอม นะคะ เป็นคนทำกับข้าวไม่เป็นเลย แต่เมื่อจำเป็นก็ต้อง ทำอะค่ะ สำหรับตอนนี้ก็ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นทอดเต้าหู้ก่อนนะคะ เราเอาของมาก็ไม่เยอะมากเพราะว่า ใส่หลังมาปวดหลังมากค่ะ มีทั้งข้าว ขนมปัง มีผ้าห่ม มีเครื่องสำอางผู้หญิงขาดไม่ได้ค่ะมีน้ำเปล่าสองขวดนะคะแล้วก็ไข่วันนี้เอาไข่มาเจ็ดใบแตกไปใบหนึ่ง คิดว่าต้องแตกแน่ๆ เพราะว่าของเบียดกันมาเยอะมากค่ะ ก็สำหรับแพนี้นะคะก็ จะใช้เป็นเตาถ่าน นะคะ ตอนนี้ก็คือก็เบาเบาเบาไม่ได้ไม่เหมือนเตาแก๊สเนาะ แต่ถ่านที่นี่ดีมากค่ะแรงมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง ติดตามตอน ค่ะตอนนี้ก็ใส่หมูสับลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่ เขาเรียกว่าต้นหอมกับพริกไปเลยค่ะ ดีที่ว่าคนกินอ่ะเขากินได้ทุกอย่าง ถึงอยู่ได้ไม่งั้นน่ะอยู่ไม่ได้แน่ๆเลยค่ะ ทำเก่งสุดก็ผัดมาม่า ต้มต้มมาม่าต้มมาม่าใส่ไข่ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูว่า หน้าตามันมันจะออกเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ สุดท้ายก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ คนชิมมาชิมแล้วกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง ก็มาถึง ตอนชิมแล้วค่ะ
นะครับเราจะมาชิมกันครับว่าฝีมือ คุณนายสายแบกเราจะเป็นยังไงครับทำกับข้าวครั้งแรกนะครับผมทำอย่างอื่นไม่เป็นเลยครับนอกจากมาม่ากับทอดไข่ มาดูครับว่าจะรสชาติจะเป็นไงครับ ครับ อืม
เป็นไง
โอเคครับ
เอ้ยดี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 
ยอด
ผงชูรสเป็นไง
ใช้ได้เน้นผงชูรสมากครับยอด อร่อยครับผมกินข้าวก่อนนะครับผม
โอเคค่ะ กินข้าวกันก่อนค่ะ
ครับก็สวัสดีตอนเช้านะครับผม นี่ก็เจ็ดโมงแล้วครับ ตั้งแต่เมื่อคืนมาก็ยังเงียบอยู่เลยนะครับผม ก็มาลุ้นกันครับว่าเช้านี้เราจะ ได้แต้มหรือได้ตัวกันหรือเปล่านะครับเมื่อคืนนี้ก็นั่งเฝ้าทั้งคืนครับ เงียบ แต่เขามีเมื่อกี้ครับ ตีลูกกุ้งไปข้างแพนี่ กัดคันกระดกไปแล้วผมผมก็ไม่ได้ดูครับเพราะว่าผมกำลังจะตีเบ็ดพอดี ไปวัดพอไปวัดไม่ทันครับ ถึงขึ้นมากุ้งก็หัวขาดไปแล้วครับผม ก็เลยลงไปสองคันครับทีนี้ ก็มาลุ้นกันต่อครับ มีเวลาอีกวันหนึ่ง สำหรับ ที่แพน้องเบสอ่างทองวันนี้นะครับผม ที่นี่ก็บริการดีนะครับ แพก็เพิ่งเปิดใหม่ครับที่ อยู่วันนี้ แพเป็นแพสีชมพูครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแพ มาตรฐานเลยครับ กว้างมาก ตีเบ็ดได้สบายครับผม ห้องน้ำอะไรก็สะอาดเป็นน้ำประปานะครับผม ห้องนอนก็กว้างครับดูร้านเบ็ดครับดูร้านตีเบ็ดครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับ กว้างมากครับ ตีเบ็ดได้สบายครับผมลงเบ็ดได้เป็น สิบยี่สิบคันครับ นี่ผมลงไปสิบคันครับ วางห่างกัน ครับก็ประมาณนี้ครับผม ก็มาลุ้นกันดีครับว่า เช้าวันนี้ เราจะได้แต้มหรือได้ตัวกันไหม หรือเราจะแห้วครับผมไปเลยครับ มาแล้วครับไม่รู้เป็นปลาอะไรครับ ดิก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 กินเบาๆนะครับ สังกวาดหรือเปล่าแต้มแรกของเช้านี้ ตะโกกน้อยครับ ยกเลยแล้วกันนะ อึ๊บ นี่ครับ มาแล้วครับผม กินเบาครับ แต้มแรกของเช้านี้ครับตะโกก นี่ครับไซส์สวยอยู่ครับผม เราไปลุ้นกันต่ออีกครับผม ครับผมพี่ๆนะนะวันนี้เราก็สิ้นสุดทริปของเราแล้วนะครับวันนี้เราต้องเดินทางกลับอยุธยาอีกนะครับผมก็จากอยุธยาอ่างทองก็ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับแต่ก็ใช้เวลาพอสมควรครับ สี่สิบห้าสิบ นาที ก็เราก็มามอเตอร์ไซค์ครับวันนี้ก็ นี่ครับ ได้นิดหน่อยครับวันนี้ก็ถือว่าไม่แห้วนะครับแต่ก็ ถือว่าเรามาเปิดซิงแพใหม่ที่อ่างทองครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาเก็บจะกลับมาแก้มือครับรอบหน้าแต่วันนี้ปลาที่ได้มาผมก็จะปล่อยให้มันโตนะครับ เดี๋ยวมารอบหน้าจะมาแก้มือใหม่ครับเดี๋ยวจะเอาตัวใหญ่กว่านี้ครับ ปล่อยให้โตนะครับ ค่อยมา แก้มือใหม่ มีโอกาสเราจะกลับมาแก้มือใหม่ครับที่นี่ ก็ไม่ไกลมากนะครับผมแพที่นี่ก็ถือว่าโอเคครับเจ้าของแพก็เขาก็ดูแลดีนะครับแพกว้างมากครับผม นะนะท่านไหนที่สนใจติดต่อเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ทิ้งอะไรไว้ด้านข้างนะครับผม ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็กราบลาเพียงแค่นี้นะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
I can feel your heart racing, 'cause everybody knows, yeah, everybody knows. And I can feel your body shaking at every single touch. And that's just how it goes. That's just how it goes. Oh, I, I find it so hard being addicted to your love. I find it so hard being addicted to your touch. I find it so hard knowing that you are just my drug. And I find it so hard knowing you treated me like a mark. We ain't gotta talk about it, I already know. 'Cause every time we talk about it, you stare at the floor. Give me the stars like I don't already know. You got, gotta go, baby. We ain't gotta talk about it, I already know. 'Cause every time we talk about it, you stare at the floor. Give me the stars like I don't already know. You got, gotta go, baby. I can feel your heart racing, 'cause everybody knows. Yeah, everybody knows. And I can feel your body shaking at every single touch. And that's just how it goes. That's just how it goes. Oh, I, I can feel your heart racing, 'cause everybody knows. Yeah, everybody knows. And I can feel your body shaking at every single touch. And that's just how it goes. That's just how it goes. Oh, 'cause everything turned to nothing so easily. And now you ain't there, it's so clear to see. Like, why were you acting suspiciously? You said that you needed some room to breathe, and all I ever wanted was your honesty. I just don't know what to believe. Just don't lie to me. I can't feel your heart racing, 'cause everybody knows. Yeah, everybody knows. And I can feel your body shaking at every single touch. And that's just how it goes.
ถึงบ้านแล้วครับผมไงครับ ไป
That's just how it goes.
สุดยอดแก้วเป็นไงบ้างครับ ไปเข้าบ้าน คุณนายสายแบกครับ นี่ครับคุณนายสายแบก พอถึงมีเวลาเล่นกับไม้ครับ